เวลากรีดเนี่ยถ้าเรากรีดลงเนี่ยต้องช่วงเย็นไปแล้ว จึงจะ หลังจากกี่โมงเหรอ อากาศ ประมาณก็ช่วงเย็นเนาะ5 โมง6 โมงทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มไปถึงเที่ยงคืน พูดกัน เอาก็ดี เลทได้ก็ดียางมันจะไปออกแรงช่วง2-3 ทุ่ม ยางมันจะส่งมันแรงดันน้ำยางมันจะเยอะช่วงประมาณ3 ทุ่ม เพราะฉะนั้นถ้าเรากรีดก่อน3 ทุ่มหน่อยมันก็จะดีแต่ถ้ากรีดช่วง3 ทุ่มเลยก็ไม่ผิดอะไรจนก็ได้ถึงเที่ยงคืน มันทั้งหมดนี้มันไม่ได้พูดว่านาฬิกาตีเป้งก็แปลว่าต้องเลิกอะไรไม่ใช่นะโดยประมาณทั้งหมดคือพูดว่าโดยประมาณทั้งหมดแหละ เนาะเพราะเหตุผลที่ว่ามันสักช่วงเที่ยงคืนไม่ควรดึกกว่านั้นเหตุผลก็คือว่าเพราะเรากรีดเสร็จแล้วน้ำยางมันจะได้หยดให้เราสัก6 ชั่วโมงก็สว่างถูกป่ะ5 ชั่วโมง4 ชั่วโมงมันก็จะใกล้รุ่งใกล้สว่างมันก็จะได้ เราจะได้ยางไง แต่ถ้าเกิดว่าเราไปกรีดตี 2ตี 3เนี่ย ยางมันหยดพอสว่างเพราะมันยังหยดอยู่เนี่ย มันจะถูกดึงกลับส่วนหนึ่งอ่ะ พอสว่างแล้วน้ำยางจะถูกดึงกลับส่วนหนึ่งแทนที่มันจะไหลออกมาให้เราให้หมด เท่าที่มันจะออกได้มันก็ถูกดึงกลับไปส่วนหนึ่งเพราะว่ามันเป็นช่วงดูดของต้นไม้ ช่วงสว่างแล้วเนี่ยต้นไม้จะเริ่มดูดความชื้นจากเปลือกก็ดูดNPK ในดินก็เริ่มดูด ต้นไม้มันเป็นช่วงดูดทุกอย่าง จากรากลำต้นเพื่อส่งทุกอย่างขึ้นไปใบ ทีนี้พอมันดูดแม้กระทั่งน้ำยางที่มันกำลังหยดออกมาให้เราอยู่มันก็ดึงกลับไปส่วนหนึ่ง ชัดเจนเนาะว่าทำไมถึงต้องกรีดเร็ว <laughs> ประมาณนั้น กินง่ายครับใช่ ผมเคยทำตั้งแต่กินข้าวกลางวันแล้วก็ลุยเลย กินหงายเนี่ยนะกินหงายเพราะว่าอะไรนะประมาณบ่ายสองเนี่ยบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยน้ำยางมันเริ่มลงจากใบแล้วมันจะลงมาที่โคนถ้าเราหงายมีดเนี่ยมันก็แปลว่าเหมือนเราเอาขันไปรองชายคาได้เลย มันก็จะเริ่มได้ผลได้น้ำยางตั้งแต่นั้นเลย ได้ไปเรื่อยเรื่อยจนกระทั่งเย็นค่ำกลางคืนมันก็ได้ไปเรื่อย อันนี้กรณีกรีดหงายถึงผมถึงบอกว่ากรีดหงายได้100%ไงกรีดลงยังไงก็ไม่ได้ร้อย เพราะมันต้องส่งจากใบลงไปโคนก่อนแล้วมันถึง จากโคนมาออกหน้าแผลให้ กรีดหงายเนี่ยเอาไว้กรีดเปลือกตั้งแต่ระดับสายตาขึ้นข้างบน ใช่
แล้ว
ใช่
อะไร อะไรเข้าปากเลย
อืม ประเด็นคือ กรีดหงายเนี่ยเราจะไม่เสียพื้นที่ตรงนั้นแล้วขึ้นไปก็ไม่ต้องสูงจนเกินไปแล้วก็ย้ายหน้านะกรีดหงายแล้วก็กรีดสั้นๆแล้วลูบเบาๆตามคลิป ขยันดูคลิปพี่ก็จะเข้าใจ ลูบเบาๆลูบพอเหมือนเราเหลาเหมือนเหลาดินสอน่ะมันก็ออกแล้วยางมันก็ออกแล้วก็ถ้าใช้ฮอร์โมนมันจะออกง่าย ใช่ น้ำยางมากขึ้นข้นขึ้น ที่ผมกรีดแล้วเขาว่ามันก็ไหลอาบหน้ามันก็เลอะก็เปื้อนก็เปื้อนมันมีครับ 10% 20% น่ะมันมี แต่ส่วนใหญ่แล้วมันไอ้80-90%น่ะมันลงถ้วยหมดแหละเพราะว่าการหงายมีดน่ะมันต้องใช้ฮอร์โมนควบคู่พอใช้ฮอร์โมนควบคู่ปั๊บยางมันจะข้น พอยางข้นน่ะมันไม่หยดลงตรงๆหรอกมันจะไหลตามแผลกรีดลงมาแล้วตรงมาลงลิ้นเพราะมันข้นมันเหนียว เขาไม่เข้าใจประเด็นนั้นกันผมก็ไม่ว่างที่จะอธิบายให้ใครฟัง
ข้าวไหม
<laughs> จริง เออจริงก็คือว่า
ไม่ มันยังไม่
ที่
ใช่
ที่
คือบางทีนะเขาเห็นด้วยตาเฉยๆอ่ะ แล้วก็เอาตัดสินใจได้เลยกับประสบการณ์ชีวิตของเขาอ่ะกับน้ำยางใสๆอ่ะ เอออันนี้มันไม่ใช่